ก็ไม่ดีถุผลิตไม่ดีเลยพ้าย่อย มาเลเซียสิงโปร์เอเซียพินิจตอนนี้นะตอนนี้เิ่าอีกห้าประเทศอุไยเวียดนามลาวพมา่มาและกัมพูชามันคือสิบประเทศ u m u 다 t a n a

สบายดีสบายดที่ได้พบเจอบใจเอคอเพื่อนทำรกับใคร้ไมนไแมใ่ไค่นะครเล่ทขแงเดปาแลอีเรืจังเดนชนลอเรื่องตีเรืจังเดินเปชา่นอเีี ไออีทออลเดอะคอเนียลอายเลนเดอะแฟร์บี้เข้าอีทบันดาส์เรียลเอเวอร์กัวร์นเดอะเอเชียลนักเลงอีทมาลายูเนเวนเดอะเอเชียลอินเดเชียกีทอิสราเอลเขาพูดอะไรกันอ่ะเขามาสอบถามราคาเราด้วยมีอะไรเลยสุดามีกาละมันเด็กเก่าป่าละลายเด็กเก่าป่าดีเป็นยูโอ Selamat pagi. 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 pagi, selamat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  selamat tinggal selamat selamat 见李世民，大大我妹。 ิงคโปร์เเซาวไทแลนเดอะล้องสิงคโปร์ซิตีเดอะชาแนลลอินเดเดอะชนแนลจีนีอิสาประเทศนี้ใช้ภาษานภาษาเวใช้ภาษามาเลเซียจีนกางแล้วก็อินดตอรสินจ้าซาสินจาเอโอราจีจ้อยแะลายละเอสินเอดเดี๋ยวไวยวดเบาอยา the capital in Hanoi city, there is not a และเราก็ได้ทคำวามรู้มจักกทั้งประเทศแล้วเห็นนัสิีนประเทศจะบอกว่ามีการแสดงเมื่องอะเชิญชมได้เลยครับ